สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเมนูทันมูจี หรือว่าหัวไชเท้าดองสีเหลืองนะคะ นอกจากสีที่สวยแล้วยังมีประโยชน์มากมายอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำน้ำดองกันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายขาว เกลือป่น น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูแม่ซีก็ใช้ยี่ห้อตามที่เห็นเลยค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบกลิ่นฉุนของมันนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวก็ได้ค่ะ กลิ่นฉุนก็จะน้อยลง รสชาติดีขึ้น แต่ราคาก็อาจจะแพงขึ้นด้วยนะคะ น้ำเปล่า แล้วก็สุดท้ายนะคะ สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดสีเหลืองนั่นก็คือเม็ดพุดจีนค่ะ เม็ดพุดจีนจะคนละตัวกับเม็ดพุทราจีนนะคะ แม่ซีซื้อมาจากร้านขายยาจีนค่ะ ถุงนี้ หนึ่งร้อย กรัม ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ ไม่งั้นก็สามารถซื้อได้จากเว็บ Shopee ค่ะ แม่ซีเห็นมีขายอยู่เหมือนกันนะคะ นอกจากเขาจะให้สีเหลืองแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาที่ดีมากๆด้วยนะคะ นั่นก็คือช่วยแก้ร้อนในได้ดีมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้ร้อนในในเลือด หัวใจ ตับ ปอด กระเพาะ แก้หงุดหงิดจากอากาศร้อนนะคะ ทำให้เลือดเย็นลง ห้ามเลือดจากการภาวะเลือดออกเพราะความร้อนเช่นเลือดกำเดาไหล อาเจียนเป็นเลือด ปัสสาวะมีเลือดปนแบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าผสมกับตัวยาอื่นๆที่มีฤทธิ์เย็นด้วยเนี่ย เขาจะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพของยาตัวนั้นทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นในการต้มเก๊กฮวยนะคะ นอกจากสีเหลืองที่ได้จากเก๊กฮวยแล้วเนี่ย เขาก็ยังใส่เม็ดพุดจีนตัวนี้แหละค่ะ ลงไปด้วยนะคะ วิธีการใช้งานต้องนำเม็ดพุดจีนมาบุบให้แตกก่อนนะคะ สีเหลืองที่อยู่ข้างในจะได้ออกมาได้ค่ะ ถ้าเราใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ลิตรถึง หนึ่ง ลิตรครึ่ง ให้ใช้เม็ดพุดจีนประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดก็พอค่ะ อย่างวันนี้นะคะ แม่ซีจะใช้น้ำต้มกับเม็ดพุดจีนเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ พอต้มได้สีที่พอใจแล้ว จะนำมากรองให้ได้อัตราส่วนที่ต้องการค่ะ นี่คือยังไม่ได้เปิดแก๊สนะคะ น้ำก็เป็นสีเหลืองแล้วเห็นไหมคะ ต่อไปเราก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางต้มนะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำเดือดแล้วก็ได้สีเหลืองตามที่ต้องการก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอได้น้ำสีเหลืองมาแล้วเราก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ สำหรับอัตราส่วนแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันได้นะคะ แล้วเราก็ต้มไปจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะละลายเข้ากันดี แล้วก็เดือดนะคะ ให้เดือดไปสักพักเลยค่ะ เพื่อลดความฉุนของน้ำส้มสายชูนะคะ โอเคค่ะ แม่ซีก็ปล่อยให้ส่วนผสมเดือดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะพักให้น้ำดองตัวนี้เย็นสนิทค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นหัวไชเท้ากันค่ะ นำหัวไชเท้าไปปอกเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำมาหั่นเป็นสองแบบค่ะ แบบแรกจะหั่นเป็นเส้นยาวๆ แบบนี้ใช้สำหรับทำคิมบับทำเป็นไส้อะนะคะ ไส้คิมบับ ไส้ซูชิก็ได้ค่ะ แบบที่สองหั่นเป็นแว่นกลมๆ หรือไม่ก็ครึ่งวงกลมค่ะ แบบนี้ไว้ทานกับมาม่าหรือว่าไก่ทอดค่ะ มาดูแบบที่หนึ่งแบบเส้นนะคะ ก่อนที่เราจะตัดเนี่ย เราจะต้องนำหัวไชเท้ามาวัดความสูงของโหลก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาเราหั่นเสร็จนะคะ จะได้ใส่ลงไปในโหลได้พอดีนั่นเองนะคะ อย่างของแม่ซีเนี่ย เอาสูงประมาณนี้นะ ก็ตัดหัวไชเท้าให้ได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็หั่นหัวไชเท้าในแนวยาวแบบนี้นะคะ ให้ได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ความหนาก็สักประมาณไม่ถึงหนึ่งเซนนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็จัดการหั่นเป็นเส้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องเส้นใหญ่มากนะ อ่ะ เนี่ยค่ะ และแบบที่สองก็คือแบบหั่นแว่นเป็นวงกลมนะคะ หั่นไม่ให้หนาแล้วก็ไม่ให้บางจนเกินไปค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปในผักทั้งสองชามค่ะ แม่ซีแยกนะคะ เป็นเส้นเนี่ยชามหนึ่งแล้วก็เป็นแบบวงกลมชามหนึ่งค่ะ ใส่เกลือลงไปชามละประมาณหนึ่งกับครึ่งช้อนชานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ากันนะสองแบบเลยนะคะ เกลือเนี่ยนอกจากให้ความเค็มแล้ว ยังช่วยฆ่าไข่พยาธิช่วยขับน้ำออกจากผักนะคะ ฉะนั้นหัวไชเท้าที่มีกลิ่นเหม็นหรือว่าความซ่าความขื่นนะคะ ใส่เกลือไปแล้วเนี่ยจะช่วยลดตรงนี้ได้นะคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะแรปด้วยฟิล์มถนอมอาหารค่ะ เราจะพักทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็พักมาครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่ามีน้ำออกมาจากผักเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำตัวนี้ทิ้งให้หมด แต่ไม่ต้องเอาผักไปล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะอาศัยความเค็มจากเกลือในการดองผักตัวนี้ค่ะ พอเทน้ำผักทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำหัวไชเท้ามาเรียงใส่โหลแบบนี้ค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นโหลแก้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีโหลแก้วก็สามารถใช้เป็นกล่องทัพเปอร์แวร์ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตักน้ำดองใส่โหลนะคะย้ำนะคะ น้ำดองจะต้องเย็นสนิทแล้วเท่านั้นค่ะ ถ้าน้ำดองยังร้อนๆอยู่นะคะ จะทำให้ผักเนี่ยสุกเละได้นะคะ ใส่ลงไปให้ท่วมเลยค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ จากนั้นเราจะนำหัวไชเท้าดองไปแช่ตู้เย็นสักประมาณสองคืนค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถนำออกมารับประทานได้เลยนะคะ ถ้าทานไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยค่ะ ผ่านไปสองคืนนะคะ ตอนนี้หัวไชเท้าดองสีเหลืองของเราก็พร้อมทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ มาชิมอันกลมกันนะคะ ตามด้วยแบบเส้น กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ยิ่งทานเย็นๆนะคะ ยิ่งชื่นใจเลยค่ะ ในส่วนรสชาติเนี่ยสองตัวเขาจะเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความหวาน เปรี้ยว แล้วก็เค็มนิดหน่อยค่ะ ตัวกลมๆเนี่ยเหมาะกับทานกับไก่ทอด พิซซ่า มาม่าเผ็ดนะคะ ได้หมดเลยค่ะ ส่วนตัวที่เป็นเส้นเนี่ยเหมาะกับการทำคิมบับหรือว่าซูชิอะค่ะ ทำเป็นไส้เขานะคะ ก็ลองดูค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ไม่ยาก แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แม่ซีด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ